คารุบาเกมเมอร์ทีวีโอ้ยอันนี้เอาโพไซดอนนะครับปะทะกับ อะไรวะ ถ้าใครวะ บาไว้เกอร์เอ้ยขออภัยครับ บาวผู้พิทักษ์กับ ซาลี่ โพไซดอนครับโหคิดว่ามึงเก่าไอสัตว์กลับไปเลยไอ้เหี้ย เออโพไซดอนครับกลับไป กลับไปมึงกลับไป เอาสิครับ ไม่ได้ครับเจองานหนักวันนี้ ตื่นเช้ามาก็เจอแล้ว เอาสิเอาสิ ไฟไปแล้วไฟไปแล้ว เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว เอาไปแล้วเอาไปแล้ว เออเอาสิเอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ ใส่ต่อครับ ใส่ต่อครับ โพไซดอนไม่ตายง่ายๆใส่ต่อ อ้าวเล่นในพันนี้ ใส่ครับแล้วเอายังไงชนะไหมชนะไหมโพไซดอนตายไปแล้ว ชนะไหมชนะไหมโอ้ชนะไหมโพไซดอนจะเพิ่งออกมาชนะไหมชนะไหมใส่ครับ โอ้ sorry ชนะไหมชนะไหมชนะไหม ใส่ลายมาวะ ช่างแม่ง โอ้โหโพไซดอนออกไปแก เออโพไซดอน เดี๋ยวไปวะ ฟวย เออมึงตายกู มึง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 โดนสักเยี่ยมตายครับโค่นตายเย้โตชนะไปแล้ว โค่นแล้วตายครับ พี่น้อง แกแค้นแล้วเว้ย โค่นแล้วพี่น้อง ครับวันนี้คลิปแค่นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ